โอ้ย สาวงามปีนรั้ว
ตัดสัตว์นะจ๊ะ
ตาย ๆ ๆๆอืม
แซ่บบ่แซ่บมึงนี่ คนต่ำนี่
เฮ้ย เอ๊ย เป็นตาแซ่บอีหลีอยู่ดอกเว้ย เพิ่นกินก็ดาย คำแซ่บ คำแซ่บ เฮ้ย
อืม
เป็นจั่งใดแซ่บบ่ สวัสดีครับ สวัสดีทุก ๆ คนครับ ผมบ่าวนายสาระดีโอครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่นี่ครับทุก ๆ คนครับ บ้านหลังสีเขียว อ่า คลิปก่อนหน้านี้ครับทุก ๆ คนครับ ถ้าคนที่ได้เบิ่งจะรู้จักดีครับทุก ๆ คนครับ สาวสวยครับแห่งบ้านกวนพันนอกครับ อีเจ้ยครับทุก ๆ คนครับ <laughs> คลิปก่อนหน้านี้หั้นนะ ก็คลิปนี้พอดีครับ ก็น้องเพิ่นว่า อ่า กินข้าวเที่ยงแล้วบ่อ้าย อิหยังประมาณนี้หั้นนะ ก็พอดีเลยครับทุก ๆ คนครับ เพิ่นสิตำบักหุ่งสู่กินครับ ผมก็เลยมาเล่นนำเพิ่น พอได้กินข้าวกินน้ำนำเพิ่นพอดีครับ ได้ฝากท้องกับน้องเพิ่น แล้วก็เดี๋ยวก็จะถ่ายทอดให้เบิ่งครับว่าสาวงามตำบักหุ่งมันเป็นแนวใดครับ
เห็นปะ
<laughs> กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อครับทุก ๆ คนครับ นี่นะครับทุก ๆ คนครับ มื้อนี้บ่ได้มีอีเจ้ยผู้เดียวเดะ บ่ได้มีน้องเจ้ยผู้เดียวเดะ อันนั้นน้องหยังนี่ฮึ
โดล่า
ฮะ
โดล่า
โดล่าติ โอ้ ใส่เสื้อคือกันเลยเรา สีเหลืองคือกันเลย <laughs> โดล่าติ อายุเท่าใดโดล่า
อายุสิบแปดปี
สิบแปด ปี อ๋อ เป็นหมู่เดียว เรียนนำเดียว
หลาน
ฮะ
หลานเฮียนห้องเดียวกัน
<laughs> โอ้ ทุก ๆ คนครับ อันนี้ซาวสอง อันนี้สิบแปดครับทุก ๆ คนครับหลานเรียนห้องเดียวกัน
อืม
เรียนห้องเดียวกันเลยนี่บ่
แมน
มีจักห้องโรงเรียน
มหนึ่งฮอนมเจ็ด
บ่แม่น ห้อง ม. ม. หก ตั่วหะ ห้องเดียว โอ้ อยู่นี่มีห้องเดียวเนาะ
แมน
เพราะว่าอยู่ไทยบาง มันมีหลายห้องเลย อยู่ไทยมีห้าหกห้องพู้นเดะ ชั้นหนึ่งหั้น โดล่ากับอีเจ้ย <laughs> โอ้
คุณน้ามาได้ปะ
ก็เป็น เป็นหลานติ เออ เอิ้นเจ้ยแล้วม่วน หลายคนว่าม่วน เพราะว่าอ้ายลง อี พี แรกไปแล้ว คลิปแรกไปแล้ว คนบอกว่า เออ เจ้ยม่วนกว่าปูนาเดะเขาว่า <laughs> เดี๋ยวเขาสิมาเป็นบักแยมให้ บางคนเขาบอก
เออ
<laughs> น้องโดล่า มื้อนี้เรา มื้อนี้ชวนอ้ายมา มากินข้าวเที่ยงนี่ มากินหยังเกาะ ตำบักหุ่งคือว่าหั้นบ่ เออ เดี๋ยวท่าเบิ่ง
สิตำบักหุ่งให้กิน
กินปลาแดกเป็นอยู่ติ
เป็น
น้องโดล่าได้กินเป็นอยู่บ่
เป็น
เจ้
หรือว่าบ่เป็นวะ
ย <laughs> เออ อ๋อ ทุก ๆ คนครับนี่ สาวบ้านป่าครับ เข้าป่าหาของกิน เดี๋ยวมีโอกาสเนาะ เราไปสับหน่อไม้เนาะ คือสิคือว่ะ เบิ่ง อ่า น้องเจ้ยสับหน่อไม้สิเป็นแนวใด คนงามงามเข้าป่าเข้าดง
โอ้
ไปไสบัดนี้
ได้ปีนอีก
เอาปีน
ใส่ผมหู
อ้าวบ่
เด้กลมหง
อ๋อ เอา ไป เอา ๆ ๆ
ตัดก็ได้ก็
อ๋ออย่าถามเฮาเลย
<laughs> โอ้ย สาวงามปีนรั้ว
ตัดสัตว์นะจ๊ะเดี๋ยวเราสิปีนได้อึ๊บโอ้ยถูกสัตว์แต่ละถ่ายกัน
<laughs> โอ้ย พาเข้าป่าเข้าดงอีกทุกคนครับ ลุดป่ามุดดงมา บ่มีไม้บ่ หักมันเขาบ่ได้บ่ อุ้ย เขาสิด่าเอา
มันเป็นอย่างนั้นก็ส่วนตัวเอง
อึ๊บ สวนตัวเองบ่
ส่วนส่วน
ถ้าเฮาอยู่นี่ก็ได้เฮาไปเอาไม้ก่อน
โอ้ย กว่าสิได้กินเนาะ
มะละกอ
นางเอกสาวสวยลุยป่าขนาดเลย
มะละกอเป็นหยังมันคือหลายหน่วยเนาะ
มะละกอ ฮะ
เขาเจ้าเอิ้นมะละกอเป็นหยังมันคือหลายหน่วย
สิเล่นมุกแม่นบ่นี่
เล่นแหน่จักหน่อย
เล่นบ่เป็น เล่นให้ฟังหน่อยเร็ว มันเป็นหยัง
หึ
มันเป็นหยัง
เอาเขาจะว่ามะละกอแบบมะละกอกะกอละหน่วย
เอามักนี่ก็ได้บ่
เอามันพอดีกิน เอามาพอดีกิน
เพราะซีนมันหลายได้เม็ดบ่มี
แม่นบ่
เอาตัวนั้นก็ได้ปึ๊บ
เอาเลย ตัวใดมันแซ่บหั้นล่ะ
ฮะ อ้อ
เอาค่ะ
ไปย่างก่อน
เนาะ
ตาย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 
จับ
ตาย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 โอ้ เฮ้ย
บ้าเกือบหัวต่ำ
ไปแล้วนี่ครับบรรยากาศเรือนซานน้องเพิ่น ก็ถือว่าเป็นสาวบ้านป่าก็ว่าได้ครับทุกๆคนครับ แต่ว่าก็ไกลทางใหญ่จักหน่อยครับ แต่ว่าก็บ้านก็อยู่ในป่าในดงติดภูติดผาครับทุกคนครับ ทุกๆคนครับบรรยากาศข้างหลังสวยมากครับทุกๆคนครับเบิ่งวิวฉากหลังเป็นภูเขาแบบ โอ้โฮบ้านน้องโดล่ากับอ่าน้องเจ้ยครับทุกคนครับน้องเจ้ยหรือน้องปูนาครับทุกคนครับก็ที่คลิปก่อนหน้านี้แต่ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็ย้อนกลับไปเบิ่งครับคลิปแรกๆที่ผมถ่ายน้องปูนาครับทุกคนครับมื้อนี้ก็เพิ่นก็เอิ้นมากินข้าวเที่ยงครับทุกๆคนครับน้ำประปามาจากไส
น้องซ่า
น้ำสร้าง
อ๋อ อ๋อน้ำสร้างตัวนั้นเนาะทางทางเข้ามาหะ
เศร้าบ่ล่ะ
เฮ้ยทรงคือว่ะทรงคือๆๆๆๆอืมเบิ่งแต่ท่าฟันมีดได้ผัวไปนี่ฟันหัวผัวนี่บ่ยากเลย
ถนัดเลยแหละ
<laughs> เอออ๋ออันนี้คือสวนผัก พืชผักสวนครัว <chuckles> แบบปลอดสารพิษครับทุกคนครับอยู่กับธรรมชาติครับน้องโดล่าครับเก็บผัก อื้อ บักนาว นาวซื้อตลาดบ่
ซื้ออยู่ตลาด บ่แน่ใจว่าสิเค็มปลาแดกสิเค็มเกลือหรือว่าสิเค็มน้ำมือ
เออ อ้ายมั่นใจเจ้า เจ้าคือสิบ่เฮ็ดให้อ้าย อ้ายขี้แตกดอก
อืมอย่าความมั่นใจได้
<laughs> อย่างน้อยก็เราสามคนนี่แหละ ต้องขี้แตกนำกัน <laughs> โอ้ อันนี้ อันนี้ปลาแดกวะ ละลายปลาแดกเนาะ
แม่ละลายปลาแดก
ละลายปลาแดกครับทุกคนครับ ปลาแดก
ได้แล้วต้มเลยเนาะ
ปลาแดกแซ่บ
เออน้ำพอแล้วพอแล้ว
ปลาแดกแซ่บเมืองลาว เอาละ อ๋อ ต้มน้ำแล้วก็ละลายปลาแดกพร้อมแล้วก็เอาเส้นหมี่มาลวก เขาฮ้องหมี่อยู่บ่
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น ปุ้นแห้งเนาะ
เขาเอิ้นข้าวปุ้น
เค็มเค็มเค็ม อุ้ย ปลาแดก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  อุ้ย
อืม
อุ้ย กลิ่นมาแต่ไกลเลย
กลิ่นที่คุ้นเคย
สุดยอดครับ ของแท้ครับ ของแท้ การันตีได้เลยว่าของแท้ครับ
หมักนาวเลยเด้อ
นี่ เพิ่มความเปรี้ยว ความหวานนี่ใส่แล้วบ่
ได้แล้ว
ทั้งหวาน ทั้งเปรี้ยว ทั้งเค็ม ครับเบิ่งครับ ทุกๆคนครับ ตำบักหุ่งสาวลาวครับ อื้อ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
<laughs> คือเสียงแนวนั้นวะ เฮ้ย เจ้ามาซิมเบิ่งดู มาซิมเบิ่งดู บ่เชื่อวะ แซ่บว่าซั่น
แซ่บเด้อ
เว้าคือแคนนี่ล่ะ
อืม
เฮ้ย
แซ่บ
แซ่บ
ผมบ่ไว้ใจเด็กน้อยสองคนนี้เลยครับทุกๆคนครับ ผมต้องได้ซิมเองแล้ว ผมว่า โอ้ย เป็นแนวใดวะ
ตาปิ๊งปิ๊ง
แซ่บหน้าตาแต่ละคนนี่แซ่บคักด้อ เอาน้อยๆก็พอครับ พอเป็นพิธี
ต่างมาก
แซ่บ
อืม เจ้าว่าแซ่บอยู่บ่ ฮะ
แซ่บแซ่บ
เจ้าว่าแซ่บอ้ายก็ว่าแซ่บ ซิม เอ่อ น้ำตำบักหุ่งแล้วซิมข้าวปุ้นให้เบิ่งดู มันคืออยู่บ่ <laughs>
พี่บ่ได้
อืม ได้บ่
อะไร
แห
<laughs> เป็นจั่งใดได้การแล้วบ่
เดี๋ยวแล้ว
เฮ้อนางเอกอีกคนหนึ่งมาแล้วครับทุกๆคนครับ <laughs> ชื่อหยังนี่ชื่อน้องหยังนี่
ชื่อน้ำฝน
น้ำฝน
เลย
เออ
มีพระเอกติดกราฟได้หนึ่งได้
นางเอกคนหนึ่งมาแล้ว บ่อะไรล่ะพระเอกเพิ่นไปไสล่ะ
ไปเอาผักกาดจอง
อ๋อเออสุดยอดเลยเจ้า
มากินกับตำบักหุ่ง
เออ ดีแล้วเจ้ามีผักกันจองมาแลกข้อยให้กินนำซั่นข้อยให้กินนำตอนแรกก็นึกว่ามีหยังมาข้อยสิไล่เมือ
เออ เออ
มาแล้วมาแล้วบัดนี้โอ้มีแนวแลกแล้วข้อยให้กินนำข้อยให้กินทั้งสองเลยมากินนำกันมากินนำกันใส่ใส่ใส่ผักกันจองอ๋อคือผักกันจองเออ เก็บมาเองบ่นี่
ซื้อตลาด
<laughs> นึกว่าเก็บมาเองนึกว่ามันขยันกะด้อ
บ่มีก็ว่า
ไปซื้อตลาดมาคือกันครับทุกคนครับ
ซื้อตลาด
<sighs> ม่วนซื่นโฮแซวครับทุกคนครับตำบักหุ่งสาวลาวมื้อนี้สิแซ่บหรือบ่แซ่บเฮ้ย ไอ้เจ้ย
ฮะ
อย่างน้อยเราก็มีคนเพิ่มมาอีกสอง
แม่
ขี้แตกเป็นหมู่เรา <laughs> มีอีกอยู่บ่ไปเอิ้น
อย่างน้อยก็มีหมู่แหละ
ไปเอิ้นมาอีกดูมีอีกอยู่บ่
มีอยู่
เออไปเอิ้นมา
เอายายมานำ
นี่บักน้อยนี่ล่ะผู้หนึ่ง ลวกผักครับบัดนี้ลวกไอ้ ข้าวปุ้นแล้วก็ลวกผักบัดนี้ผักก้านจอง ผักก้านจองมาเมื่อกี้นี่นะครับ นี่ครับสังเกตวิธีปาดปาดของทางอ่าทางสปป.ลาวก็จะเขาจะจับเอานิ้วหนึ่งเนาะจับผักไว้เนาะ แต่เราปาดบ่เป็นนะเคยลองแล้วเดะ
ใส่เบิดนี่บ่คะคุณ
เฮ็ดบ่เป็น ผักกะหล่ำ ผักกาดจองผักอีเลิศผักกฐิน เออ นี่
โอเค
ซิมแล้วบ่นี่
เออบ่ต้องซิมก็ได้
<laughs> โอ้เอาเทก็เทเทก็เทบ่ซิมก็ได้เนาะ บ่รู้ล่ะรับผิดชอบร่วมกันสามคนนี้ แซ่บบ่แซ่บก็เราสามคนนี่ล่ะตำ
อ่าแล้วลวกอีก
อ้าย นี่ครับทุกๆคนครับจริงๆนี่ ก็ ผมก็น่าจะให้เพิ่นถือเนาะ <laughs> บ่แม่นดอกผมหิวข้าวแล้ว
ไป
<laughs> ผมหิวข้าวแล้วโอ้เอาพู้นเลยวะโอ้ อ๋อครับทุกๆคนครับสถานที่กินข้าวเบิ่งวิว โอ้ โอ้สุดยอดเลยวิวหลักล้านเห็นอยู่บ่ ป๊อดกะด้อกะเดี้ย สุดยอดเลยครับบรรยากาศนั่งกินข้าวก็มีแต่ภูแต่ผาครับส่ำอยู่บ้านป่าบ้านดงเลยโอ้โฮบรรยากาศสุดยอดเลยสวยมากเบิ่ง
มีปิ้งปลาด้วยเนาะ
ภูเบิ่งผา ป๊าด แซ่บอยู่บ่โดล่า
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ แซ่บคือแซ่บแบบนั้น
เดี๋ยวเอาอันนี้มาทางนี้
แซ่บอีหลีหรือแซ่บเล่น
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
มาได้ไหม
แซ่บอีหลี
ก็อยู่
ไป อันนี้ชื่อหยังเกาะ
น้ำฝน
เออ ลืม อันนี้ชื่อหยังเกาะ
สุด
สุก สุกน้ำฝนเป็นแฟนกันเนาะ อันนี้เป็นโดล่า
อ้าวฝนแล้วเด้
อันนี้เป็นเจ้ย
บ่เป็นหยังนะ
ฝนมานี่ล่ะมันสิได้เย็นชุ่มฉ่ำครับทุกคนครับ ถือว่าบรรยากาศดี
ยักเข้ามาไม่บางอย่าง
ตอนนี้คือเจ็บพุงอยู่ เอาทุกอาย
มึงยัง
อายบ่
ยาละสุ
ไป เดี๋ยวกินข้าวกันครับทุกๆคนครับ ได้เห็นเจ้าของแล้ว เอากินกินกินแม่ นี่แหละครับบรรยากาศในเอ่อ
เออให้เพิ่นโลด
ชนบทของสปป.ลาวก็สิเป็นแนวนี้แหละครับ กินข้าวกินน้ำก็ตามธรรมชาติครับ ผมบ่มักหยังดอก มักแต่ อ่า ทางหลังเห็นบ่ครับฉากหลังเป็นภูเขาครับ
หยิบแล้วหยิบแล้ว
สวยมาก
มามุ้ยไล่ได้ล่ะ
เป็นจั่งใดรสชาติ อ้ายว่าใกล้ความจริงที่เราเว้ากันแล้วล่ะ สาม สี่ ห้า คนเรานี่ ขี้แตก
บ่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  อย่าว่าแนวนั้น
<laughs> อื้อฮือ เหมือนบักนาวจะหนักจักหน่อยเนาะ
ส้มเนาะ
อืม บ่ส้มเนาะดอก ส้มอีหลีหั้นล่ะ <laughs> เอ้ย หน้าตาแซ่บแล้วแม่นบ่นี่
ครับ
แซ่บหรือส้ม
แซ่บ
<laughs>
ไม่รู้ชมหรือแซ่บ
ไสเบิ่งดูเบิ่งดูแซ่บหรือส้มบัดนี้
แซ่บ
กินซะก่อน <laughs> กินเบิ่งซะก่อน
นี่
อือ
บ่แซ่บมึงรู้นี่
อืม
คนต่ำนี่
เฮ้ย เอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีอยู่ดอกเว้ยเพิ่นกินก็ดาย <laughs> นี่ครับทุกๆคนครับ ผักกฐินครับ ผักกฐินน้องโดล่าไปขึ้นรั้วขึ้นขอนเก็บมาครับทุกๆคนครับ กว่าสิได้กินมันยากครับทุกคนครับ เราต้องกินให้เพิ่นจักหน่อย เพราะเดี๋ยวรอบหน้าเพิ่นสิบ่เอิ้นกินอีก ตำบักหุ่งครับ สาวลาวตำให้กินมื้อนี้ สาวสวยน้องเจ้ย น้องโดล่า น้องน้ำฝน แล้วก็น้องสุกครับ เดี๋ยวลองเบิ่ง
มาแล้ว
อืม ตำนี่คือแซ่บเป็นพิเศษแท้วะ เนาะ
น้ำลายไหล
กินกับ กิน กินกับผักซื้อบ่ปานใดเดะ กินกับผักน้องโดล่าเก็บน่ะแซ่บแซ่บครับทุกๆคนครับ มีโอกาสมากินนำกันครับทุกคนครับ
อีกสามอีกคำเหงื่อแตกเลย
ผู้ใดอยากมากินก็คอมเมนต์มาครับ ผู้ใดอยากมากินกับน้องเจ้ย น้องสุกเนี่ย น้องน้ำฝน น้อง เอ๊ย น้องโดล่าเนี่ยครับ สาม สี่ ห้า คนเพิ่นเนี่ย
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อืม บ่ยังมาหลายก็ได้
<laughs> บ่เยียงมาได้ อ้ายกายกินแล้วกินดีนะ
ได้มาเลยลืมถ่ายอีก
อืม ลืมทายอีกก็เศร้าเด้บัดนี้กินนะตั้งใจกินนะ นั่นแหละ มาครับทุกคนครับ แซ่บขนาด <coughs> แซ่บจนว่างกล้องพุ่นแล้วครับทุกคนครับ <laughs> จักแซ่บจักหิวนะครับทุกคน เพิ่นชวนผมตั้งแต่เช้าพู้นเดะ ผมก็เลยแบบว่าอดไว้แบบบ่กินข้าวเช้าเลยหั้นนะ ท่ามากินฝีมือเพิ่นอย่างเดียวเลย <laughs> อืม อืมเป็นเจ้าของเห็นเจ้าของ <laughs> อืมเอาเป็นเจ้าของเว้ย ซ้ำเขาเยี่ยงแว่นหั่นล่ะ
โอเคเนาะ
มาอันนี้กินได้เบิดคุผักบ่นี่
ได้เบิด
อืม
ได้ทุกพัก
กินคืองัวคือควายนี่เนาะ กินคุอย่าง <laughs> เอ้ามันกินคุอย่างเลยพวกผักหญ้ามันกินได้เบิดเด้พวกนี้ครับ
เพราะว่าเรื่องหญ้านี่ถนัดอยู่แล้วเนาะหญ้ากับผัก
<laughs> อืม หญ้า
หญ้ากับเฟือง
เออหญ้ากับเฟือง
หญ้ากระเฟือง
<laughs> หญ้ากับเฟืองคือเรื่องถนัด
อืม
มันเริ่มบ่มีน้ำ
ฮะเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
กินให้เบิดเด้อ
ใบคูเริ่มจุ่มกันแล้วบัดนี้ <laughs> เริ่มเอาจริงแล้วครับบัดนี้มันเริ่มแซ่บบัดนี้ซะอื้ออันนั้นแฮ่งคำใหญ่พอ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 ได้ซูมให้เบิ่งเลยอื้อคำแซ่บเลยว่าหั่นนี่ <laughs> อืมแซ่บแซ่บแซ่บฮือๆๆว่าซั่นยังยังบ่ได้ครึ่งท้องเลยฮือๆๆทำทรงเห็นเปิดกล้องก็ทำทรงคือเลยเนาะบัดหลังกล้องแล้วกินงาบๆอยู่ <laughs> เออ
ทำทรงกินน้อย
พู้น
เอาบ่ได้ทำทรงเด้อเรา
อันนี้ก็ว่าสิพอแล้วเดะยังตักเส้นอีกอยู่อื้อโดนละคำแซ่บคำแซ่บเอ้ยคักกะด้อกินเป็นตาแซ่บกะด้อเจ้ยจะคำเบิ่งดูให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูเจ้ย
เอาจะคำบ่
คำใหญ่ๆเบิ่งดูอืม
ป้าเดี๋ยวสิคือว่าคนน้อยๆกินคำใหญ่
เอ้ยมันโซ่ไหมโซ่ความสามารถพิเศษเลย
เอาบ่วงจองมาเลย
มา
แซ่บเนาะเฮ็ดจั่งใดซั้นมันแซ่บเนาะก็ต้องกินคำใหญ่ๆล่ะแสดงให้เพิ่นเห็นแล้วว่ามันแซ่บฝีมือของเจ้าสองคนสามคนเจ้านี่
ได้บ่นี่
เอ้ย
พอได้ อืม
เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บบ่ต้องว่าแซ่บ
ทุกคนครับ
ไปเลยห้องน้ำ
เรียบร้อยละ เบิดละ เหลือน้อยเดียว ยุ้มเดียวครับ น้องโดล่าก็ใส่คำเดียวก็เบิดแล้วฮะ ผมเลยเสียสละครับคำแซ่บเอาไว้เพิ่นกินซะ เพิ่นใหญ่เป็นพี่เป็นน้าซะครับทุกคนครับผมก็ สิเดินทางต่อครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอหอมปากหอมคอครับกินข้าวกับสาวลาวครับกินข้าวแบบ มักขนาดเลยข้างหลังแบบงามเลยครับทุกคนครับ สาวบ้านป่าครับก็เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับขอบคุณน้องๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนครับ บ๊ายบาย เฮาลงความเห็นกันเบิดแล้วครับทุกคนก็อิ่มเบิดละไปกินน้ำเบิดละอันนี้ก็พอละกินน้ำละอันนี้ก็จนจะเมียนติบข้าวละนี่ครับยังจับไม้คู่อยู่เลย <laughs> ก็เลยตกลงว่าคำสุดท้ายครับแซ่บที่สุดก็เอ่อยกให้น้องโดล่าครับทุกคนครับเพิ่นคำแซ่บคำสุดท้ายเลยก่อนสิปิดคลิปอื้อ เฮ้ย เป็นตาแซ่บกระดอควรมีผักตามอีก คักกระดอ